เรียกชื่อเลย
อันดึกไปเนาะเอ้าป้าคือบ่เห็นว่ะ
อันที่จืออะไรวะ
ป้าคือบ่เห็นว่ะ
และนี่ไง
นี่ไง
น้องเพชรตัวนี้
เพชรจ้า นี่น้องเพชรยกมือขึ้นกันให้ชื่อน้องโอ้ยโอ้ยอย่าลูกเอ๊ะอย่าชื่อว่าอะไรก็อย่าชื่อหลังก็บ่ได้ โยกไปเถอะ ไปไหนมาใหญ่กับร้านกินจักแนว
พลอย เอ้ยพลอย เออ
มาเอินมาเอินมาบอกเรา
ตื่น
เอิญเออแล้วพลอยตื่น
แขนดำ
อืม มันแผ่นมัน
มาเอินมา
เออไหมพลอย ตื่น โนโนแดงแดงบ่กวนเด้ โอ้แดงแดง ใครจะไปขี่ชิงช้ายกมือขึ้น มานี่พลอยมานี่ กินไหมไม่ไปไม่ไป มันจะตกนะ
แม่ละเบิ่งหยังน้ำป่านี่แม่ละเบิ่ง
เฮ้ยอะไรอยู่กับป้าน่ะไปดูสิ
มาเบิ่งหยังน้ำป่านี่
เฮ้ยอยาก
โยนอีหยังนี่มาเบิ่งมาเบิ่ง เอาเบิ่งมาเบิ่ง
อุ้ย
นี่มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งอีหยังน้ำป่านี่ โอ้ย
ว่าสิอีหยังวะ ปาดกระเป๋ากระเป๋ามาให้ญาติถือมาเบิ่งมีเงินบ่
ดอกไม้คืองามแท้
เอามาปาด กระเป๋าให้ย่าไหมจ้ะ
ดอกไม้งาม
จัน
เดี๋ยวไปเปลี่ยนเพิดก่อน
โอ้ โอ้โอ้
เอาผู้ใดนั่น
อย่าได้อย่าอย่าอวยกล่องมาเด้
โอ้
เอาพี่มัดกันเพื่อนให้ก่อน
อย่าอย่าเพิ่งอวยมา
นี่นี่นี่มาเบิ่งมาเบิ่งอีหยังน้ำป่านี่
ดูอะไรไปดูอะไรไป ดู
อ่ะพี่พลอยใส่ใส่เพิดก่อนเร็วปะ
ว่าหันไปซ้ำสูงกับฉันสองคน
ผู้ใด
ไอ้ไอ้เพชรใน
น้องเพชรอ่ะ
ไอ้พ้อยไอ้เพชรนั่งหนารถไปเที่ยงทีรีไปแล้ว หนูนั่งคนเดียวโอเคไหมเคเคเควะ
เคเคเค
นอน
นอนอยู่ใส่
ไม่ได้หรอก
อ๋ออยู่ต้นเที่ยงพุ่นอ่ะ
เออ
นัด แก้มหอมแก้มก่อน
อะไร หอมหอมหน่อย นิดหน่อยหอมก่อน
เอาให้ย่าหอมหน่อย
หอม
อ่ะรักเกิด
เป็นอย่างจังหยาดจังแก่นเราดิ
เนี่ย
หอมนิดเดียว หนาเศร้าแล้ว
โอเค
โนโนโน
ของหลาเจียวยังกันลูก
มือไหม
เอาหยัง
ไหมเอาไหม เขียน
เขียนเขียนให้ย่าดูเขียน ย่าเขียนให้ย่า
อ่ะอยากเขียนกอไก่
เอาพี่มัดเปิดกล้องนี้นะ
เขียนกอไก่กันนะ
มาป่าเปลี่ยนเปิดให้
เปลี่ยนมันถือก้นด้วยล่ะ
ลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้นจ้าเอ้า ลุกขึ้นจ้า
เฮ้ย